สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ทางไกลต่างแดนด้วยนะครับ ที่ไปทำงาน ขอให้ทุกท่านรวยๆ ปังๆ กลับบ้านเราครับพี่น้อง สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมื้อนี้จะนำเสนอข้อมูลดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่า วันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะนำเรื่องข้อมูลดีๆ สิ่งดีๆ ของหล้าน้อยมานำเสนอตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะพูดต่อจากนี้คือ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พิสูจน์ให้เราเห็นแล้ว พิสูจน์ให้เราเห็นหลายๆ อย่างในการทัวร์ภาคกลาง ทัวร์ภาคตะวันออก แม้กระทั่งล่าสุด จังหวัดลพบุรีครับพี่น้อง สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดกำลังจะบอกคือหยัง พิสูจน์ให้เห็นเลยหนึ่งเลย เห็นได้ชัดเจนว่ากระแสหล้าน้อย กระแสอุ๋งอิ๋ง กระแสสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยังมาเหมือนเดิม ยังดีเหมือนเดิม ยังตอบรับตอบสนองเหมือนเดิมทุกอย่าง นี่คือความสุดยอด หลายๆ ท่านกำลังจินตนาการเอาเองว่าอย่างนั้นอย่างนี้ อุ๋งอิ๋งเป็นอย่างนั้น สาวน้อยกำลังจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทุกกระแสทุกความคิดหลายๆ อย่างที่ท่านคิดอยู่ ทุกอย่างหลายๆ ท่านกำลังจินตนาการอยู่ ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วในรอบนี้ครับพี่น้อง คือหยังครับพี่น้อง กระแสตอบรับที่ล้นหลาม กระแสตอบรับทุกสนาม กระแสตอบรับที่เห็นได้ชัดมากกว่าการตอบรับของ FC คือ FC รอคอย นี่คือสิ่งเนี้ยสำคัญที่สุด FC ทุกท่านรอคอยหล้าน้อย FC ทุกท่านรอคอยอุ๋งอิ๋ง FC ทุกท่านรอคอยสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้มาทำการแสดง เป็นหยังคือว่าจังซั่น เพราะผมดู ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านกำลังมองสายตาแววตาทุกแววตาเวลาดูผ่านช่อง YouTube หลาย ๆ ช่อง แววตาที่รอคอย แววตาที่คิดถึง นี่คือความสุดยอด ผมมองเห็นแล้ว โอ้ นี่คือความรักล้วนๆ หลาย ๆ ท่านทิ้งงาน ทิ้งเงินที่จะได้ค่าแรงสามเท่าก็ดี แม้กระทั่งหลาย ๆ ท่านขับรถทางไกล เพื่อมาเชียร์มาชม มารอ อยากเห็นอยากติดตาม นี่คือความสุดยอด สิ่งที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่ว่าโม้หรือพูดเกินจริง พิสูจน์ด้วยค่าเก็บบัตรผ่านประตู ลองคิดดูนะ เก็บบัตรผ่านประตูได้ 1.5 ล้านนี่ไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอดพิสูจน์จากหลักฐาน ผมพูดเสมอว่าสิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดพูดมาทุกอย่าง ถ้าไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ผมไม่พูด ใช่ไหมครับ นี่คือความสุดยอด กระแสที่กำลังจะจินตนาการก่อนที่สาวน้อยจะเข้าสู่ภาคกลาง ภาคตะวันออก แม้กระทั่งลพบุรี คิดไปเองว่า เอ้ย อุ๋งอิ๋งเริ่มอย่างนั้นอย่างนี้ คิดจินตนาการไปหมด ครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าทุกอย่างที่ท่านคิดไว้ผิดหมด ผมจะพูดตรงนี้ให้คุณฟังเลยว่า ความรักระหว่างศิลปินที่ท่านเคยสัมผัส ความรักที่ท่านเคยเห็นศิลปินทุกท่านที่มี FC อย่างนั้นอย่างนี้ ท่านมองตรงนั้นน่ะ ที่เรียนรู้ตรงนั้นน่ะ ท่านน่ะอย่าเอามาใช้กับอุ๋งอิ๋งไม่ได้ ทำไมถึงบอกว่าใช้ไม่ได้ เพราะว่า FC อุ๋งอิ๋งเขาไม่ได้ติดตามและชื่นชอบธรรมดา แต่เขาเข้ามาติดตามด้วยความรัก เขาคือหัวใจที่มอบให้แก่กัน FC หลาน้อยไม่เหมือนศิลปินท่านอื่นตรงนี้แหละครับ เป็น FC ติดตามไม่พอ มีแต่ความรัก เขาใช้หัวใจคบกัน เขาใช้หัวใจที่มอบให้แก่กัน สิ่งที่เราหลาย ๆ ท่านกำลังมุมมองจินตนาการว่า เฮ้ย กำลังจะอย่างนั้นอย่างนี้ คุณคิดผิดไง เพราะคุณยังไม่เข้าใจคำว่า FC หลาน้อย คุณไปสังเกตทุกที่แหละ มีเหตุการณ์ที่ดีไม่ดี FC หลาน้อยพร้อมที่จะปกป้อง ถ้าสิ่งไหนที่ดี FC หลาน้อยพร้อมที่จะดันสิ่งนั้นขึ้นทันที พร้อมที่จะสนับสนุนสิ่งนั้นทันที เขาติดตามทุกวัน เขาดูทุกวัน ถ้าวันไหนเขาไม่ดูเขาอยู่ไม่ได้ นี่ไงผมกำลังจะอธิบายให้ฟังว่า นี่คือหัวใจของ FC หลาน้อย นี่คือหัวใจของ FC อุ๋งอิ๋ง เขาเป็นอย่างนี้ การวิเคราะห์ถ้าคุณวิเคราะห์ตามมุมมองของคุณไม่ได้ คุณจะวิเคราะห์ FC หลาน้อย คุณจะวิเคราะห์ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง คุณจะวิเคราะห์ FC อุ๋งอิ๋ง คุณต้องวิเคราะห์ให้เข้าใจจริงๆ ถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ย คุณผิดพลาดอย่างมหันต์ วันหนึ่งถ้าคุณไปพูด แล้วมันไม่ถูกอ่ะ หรือคุณวิเคราะห์ไม่ถึง คุณจะพังนะ คุณต้องมาด้วยหัวใจแล้วคุณจะเข้าใจ หลายท่านว่า เอ้า หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทำไมวิเคราะห์ถูก หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทำไมวิเคราะห์ดี ผมพูดเสมอว่า FC อุ๋งอิ๋งเขาคบกันด้วยใจ เขารักกันด้วยใจ ผมก็เลยจะบอกตรงนี้ว่าผมไม่ใช่ช่อง YouTube ที่มันจะมาพูดเรื่องหลาน้อยอย่างเดียว แต่ผมคือ FC หลาน้อย แล้วมาพูดเรื่องหลาน้อย ผมถึงเข้าใจหัวอกของ FC หลาน้อยทุกท่าน ถูกต้องไหมครับ ผมก็คือ FC ตัวยงนี่แหละ รักหลาน้อย ติดตามหลาน้อย เข้าใจมุมมอง เก็บรายละเอียดทุกอย่าง เพราะเรารักหลาน้อยด้วยหัวใจ เป็น FC หลาน้อยตัวจริง ไม่ใช่ว่าผมหนุ่มอุบลก็เลยจะนั่งพูดเรื่องหลาน้อยโดยที่ว่าเอาข้อมูลแล้วมาพูด เอาข้อมูลแล้วมาพูด ไม่ใช่ ผมไม่ใช่ช่อง YouTube ที่ว่าพูดเรื่องหลาน้อยอย่างเดียว แต่ผมคือช่อง YouTube ที่เป็น FC หลาน้อย ติดตามหลาน้อย ผมก็เลยพูดได้แบบนี้ไง ผมก็เลยกำลังจะพูดวิเคราะห์ให้ฟังว่าหลาย ๆ ท่านนำไปพูด คุณไม่เข้าใจหัวใจ FC อุ๋งอิ๋ง ถ้าคุณเข้าใจหัวใจ FC อุ๋งอิ๋ง แล้วคุณจะวิเคราะห์ถูกทาง หลาย ๆ ครั้งที่ผมพูดนี่ไง ผมก็คือหัวใจผม หัวใจผม FC หลาน้อย ถึงเข้าใจมุมมองหลาย ๆ อย่างของ FC เข้าใจความรู้สึกของ FC ติดตามหลาน้อยด้วยอะไร ด้วยความรัก ทุกอย่างจะเป็นอะไร จะเกิดอะไรไม่สน แต่นี่คือความรักของ FC ที่เขามอบให้แก่หลาน้อย เขามีความสุขทุกครั้งที่หลาน้อยได้รับมาลัย เขาไม่เคยอิจฉา FC หลาน้อยตัวจริงจะมีความสุขทุกครั้งที่เห็นหลาน้อยได้รับมาลัย FC หลาน้อยจะมีความสุขทุกครั้งที่เห็น FC มาเชียร์มาชมเยอะ คนที่มอบตังค์ให้แก่หลาน้อย FC เขามีความสุข เขาไม่เคยใช้คำว่าอิจฉา ไม่มีในหัวใจของ FC ตัวจริง เขาถึงได้รักไง แล้วการที่เราไปพิจารณาว่ากระแสลดลงไม่ใช่เลยอะ เขามีจะพร้อมที่จะเดินเคียงคู่ไปกับหลาน้อย เขารักเหมือนลูกเหมือนหลานเขา คุณไปนั่งวิเคราะห์ดูดิ คนที่เข้าถึงศาสตร์ตรงนี้คือใคร แม้กระทั่ง FC ใหม่ นั่นไปดูเจ็ดประจัญบาน พี่ๆ ที่เขาเกษียณอายุแล้ว เขามาด้วยใจ เขาเดินด้วยใจ เขาตั้งทีมของเขาไป เติมน้ำมันไปด้วยกัน ไปกินไปนอนไปหลับ เขาไปด้วยหัวใจ เขาไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยเป็นอะไร แต่นั่นคือความสุขทุกครั้งที่ได้เชียร์ได้ชม มีความสุขทุกครั้งที่เห็นหลาน้อยยืนบนเวที มีความสุขทุกครั้งที่เห็นคนมาเชียร์เยอะ มีความสุขทุกครั้งเห็นหลาน้อยรับมาลัยเยอะๆ นี่คือความสุขหัวใจของ FC ที่เขามอบให้แก่หลาน้อย มันก็เลยเป็นมุมมองหลายมุมมองที่ผมแม้กระทั่งผมก็ติดตามศิลปินที่ผมชอบ เฮ้ย มันไม่เหมือนสมัยก่อนนี่หว่า ความรู้สึกหลาย ๆ อย่าง ถ้าเราเดินมาเป็น FC หลาน้อย มันจะมีศาสตร์ศาสตร์หนึ่งเข้ามาอยู่ในแนวทางการปฏิบัติของ FC หลาน้อย เข้ามาแบบหัวใจอะ เข้ามารักศิลปินที่ไม่ใช่ว่านี่คือศิลปินที่เราชื่นชอบ นี่คือศิลปินที่เราเชียร์ ไม่ใช่ แต่นี่คือเขาคิดว่านี่คือลูกสาวของเขา นี่คือหลานของเขา นี่คือญาติของเขา รักไม่มีข้อแม้ เพราะเด็กคนนี้ทำอะไรได้เห็นหลาย ๆ อย่าง ความรู้สึกที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ ความรู้สึกที่มันอยู่ข้างใน ความรู้สึกที่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผมถึงจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังว่า FC อุ๋งอิ๋งไม่เหมือน FC ท่านอื่น ศิลปินท่านอื่นมี FC ยังไงผมไม่รู้ แต่ FC อุ๋งอิ๋งจะมีอะไรอยู่ในใจเสมอ เขารักเหมือนลูก เขารักเหมือนหลาน รักไม่มีข้อแม้ มีหัวใจอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายให้ใครฟังได้ แต่มันอยู่ในหัวใจทุกครั้งที่เห็นหลาน้อย นี่คือความสุดยอดครับ สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทุกอย่าง ให้กำลังใจ แม้กระทั่งชมโฆษณาช่วยหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ดีใจต้องขอขอบคุณทุกท่าน ผมจะนำข้อมูลดีๆ ของหลาน้อย มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเหมือนเดิมครับ สวัสดีสวีดัสครับผม